สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง สบายดีไหมคะ ส่วนคุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนเลย แต่ในช่วงนี้นะคะ เราต้องอยู่บ้านเพื่อป้องกันโรคช่วยชาตินะคะ เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะทำให้โรงเรียนไม่ได้เปิดเรียนตามปกตินะคะ วันนี้คุณครูจึงอยากจะมาขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ คุณครูชื่อนางสาวเยาวภากลิ่นจันทร์หรือครูแขกนะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งนะคะ ครูประจำชั้นคนใหม่ของเด็กๆนั่นเอง และจะมีพี่เลี้ยงนะคะ คอยช่วยเหลือดูแลนักเรียนช่วยก็คือพี่กุ้งนะคะ ซึ่งเด็กๆปีนี้ก็จะเป็นพี่อนุบาลสองแล้วนะคะ สิ่งที่คุณครูจะมาแนะนำอีกเรื่องในวันนี้ก็คือการเตรียมตัวสำหรับในวันเปิดภาคเรียนตามปกตินะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมเลยก็คือเตรียมกระเป๋า กระติกน้ำ กล่องข้าว ช้อน ส้อม และรองเท้าแตะนะคะ รองเท้าแตะเพื่อที่จะใส่ไปเข้าห้องน้ำนะคะ และสำหรับในห้องเรียนคุณครูก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์ต่างๆ ให้เด็กๆไว้แล้วนะคะ ก็คือแก้วน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สีไม้ สีเทียนนะคะ สิ่งที่คุณครูอยากให้เด็กๆไปทบทวนก็คือสัญลักษณ์ที่คุณครูแจกให้เด็กๆไปนะคะ ให้ไปจำสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์พยัญชนะสำหรับเด็กเก่าจะเป็นพยัญชนะสัญลักษณ์เดิม และสำหรับเด็กใหม่คือสัญลักษณ์ที่ครูแจกให้ก็คือให้เด็กๆไปจำนั่นเองนะคะ แต่เอ๊ะคุณครูก็อยากรู้จักชื่อของเด็กๆบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยอยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ ไปถ่ายคลิปร่วมกับผู้ปกครองนะคะ ให้ผู้ปกครอง ถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำตัวของเด็กๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ แล้วส่งมาที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอพบปะกับเด็กๆเพียงเท่านี้ก่อน ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ